สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดประมาณสิบกว่าข้อนะครับซึ่งหลังจากที่จบแบบฝึกหัดนี้แล้วเกี่ยวกับเรื่องเซตแล้วนักเรียนก็จะมีความรู้เกี่ยวกับความหมายของ Union ของ Intersect ของ Complement แล้วก็รู้จักความหมายการใช้การระบายการใช้งานกับภาพแวนเวนไดอะแกรมนะครับแล้วก็รู้จักการแก้ปัญหาโจทย์ในเรื่องเซตนะครับเชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้รับรองสนุกและได้ความรู้ความเข้าใจใหม่ๆมากขึ้นมโหฬารตะการตาบานตะเกียง เอียงกระเทเล่นะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับในข้อแปดนี้นะครับซึ่งเป็นแบบหัดต่อจากคราวที่แล้วนะครับแจ่มจรัสช่วงช่วงชัชวาลรัศมีไปกว้างไกลนะครับในข้อที่แปดกำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์ก็คือตัว U นะครับเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนั่นแหละจาบเลยนะครับแล้วก็ A ก็จะเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สี่ และหกนะครับส่วนในเซตของ B นั้นก็คือ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับแล้วเซตสุดท้ายซึ่งเป็นเซตของ C นะครับมันก็เท่ากับ หนึ่ง ห้า เจ็ด แล้วก็เก้านะครับทีนี้นะครับเพื่อความเข้าใจแบบง่ายๆนะครับแบบ easy easy นะครับคุณครูก็จะเขียนคำเป็นภาษาไทยนะครับถ้าเกิดเราเจอ intersect อย่างในข้อ แปดจุดหนึ่ง ถึง แปดจุดสาม เนี่ยเราก็จะบอกว่า intersect นะเอาส่วนที่เหมือนกันนะครับแล้วก็ข้อ แปดจุดสี่ ถึง แปดจุดหก นะครับมันก็คือ union กันก็เอาส่วนที่เป็นทั้งหมดนะครับโอเคนี่คือความหมายง่ายๆของคำพวกนี้นะครับของสัญลักษณ์พวกนี้สัญลักษณ์ intersect สัญลักษณ์ union ส่วนสัญลักษณ์สุดท้ายก็คือคล้ายๆเครื่องหมายลบนะครับก็คือ difference นั่นเองผลต่างนะครับก็คือเครื่องหมายลบนั่นเองก็คือไม่เอาตัวที่เป็นลบนะครับตัวไหนเป็นลบก็ไม่เอาลบ B ไม่เอาลบ B ไม่เอาเซต B ลบ C ก็ไม่เอาเซต C ลบนะครับก็มีเท่านี้นะครับเพื่อความง่ายนะครับเราก็เริ่มมาทำกันเลยทีละข้อนะครับในข้อ แปดจุดหนึ่ง นะครับ A intersect B เราก็พิจารณานะครับหนึ่งนะครับเหมือนกับ B ไหมหนึ่งในเซต A เหมือนกับเซต B ไหมคำตอบก็คือไม่เหมือนนะครับเราก็ขีดทิ้งนะครับไม่เอาเราขีดไว้เลยนะครับนักเรียนพูดไปด้วยทำไปด้วยนะครับแล้วก็สองไม่เหมือนนะครับสองไม่เหมือนก็ไม่เอานะครับเอาเฉพาะที่เหมือนกันนะครับตามนิยามที่เราให้ไว้นะครับสี่เหมือนกันไหม เหมือนจ้าก็เอานะครับ เหมือนจ้าก็เอานะครับเอามาสี่เดียวอีกสี่หนึ่งไม่เอาถ้ามันเหมือนกันเนี่ยเอามาหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับอย่าเอามาเยอะแยะตาแป๊ะไก่นะครับแล้วก็หกเหมือนไหมครับเหมือนครับก็เอามาหนึ่งตัวไอ้หกตัวนี้มีก็ตัดออกไปนะครับ ไอ้ส่วนที่ไม่เอาก็ ขีดค่าทิ้งค่าทิ้งค่าทิ้งเดี้ยงเดซมาเล่เฮเฮเฮนะครับที่คำตอบที่ได้ก็คือ A intersect B เท่ากับสี่ กับหกนะครับสี่กับหก ถัดมานะครับในข้อที่สองนะครับในข้อที่สอง A intersect C นะครับ เราก็พิจารณาว่าตัวไหนเหมือนกันก็เอาตัวนั้นนะครับตัวไหนที่ไม่เหมือนก็ค่าทิ้งซะหนึ่งเหมือนไหมเหมือนครับเอามาหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับแล้วก็สองเหมือนไหมไม่เหมือนค่าทิ้ง เดซิมอลเล่นะครับสี่เหมือนไหมไม่เหมือนค่าทิ้งเดซิมอลเล่นะครับเฮ้เฮ้เฮ้หกก็ไม่เหมือนค่าทิ้งเดซิมอลเล่นะครับห้าก็ไม่เหมือนเจ็ดก็ไม่เหมือนไม่เหมือนคำตอบก็คือมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นเองโยนะครับโยเลย <laughs> โอเค B intersect C B intersect C นะครับเราก็ดูนะครับว่า B intersect C มันเป็นยังไงนะครับ B intersect C ก็คือ สามเหมือนไหมไม่เหมือนค่าทิ้งสี่เหมือนไหมไม่เหมือนค่าทิ้งห้าเหมือนเอามาหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวตัดทิ้งนะครับหกเหมือนไหมไม่เหมือนตัดทิ้งเจ็ดเหมือนไหมเหมือน นะครับเอามาหนึ่งตัวแล้วก็ตัวนี้ก็ตัดทิ้งแล้วก็มาดูมาดูที่ C อีกรอบหนึ่งครับ C หนึ่ง ไม่เอาเก้าไม่เอาคำตอบที่ได้เอาเฉพาะตรงที่เราติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับก็คือห้า แล้วก็เจ็ดนั่นเองนะครับในข้อนี้นะครับ ส่วนในข้อ แปดจุดสี่ นะครับ A union B นะครับ A union B ก็ความหมายคืออะไรครับ A union B ตามนิยามที่เราแปะไว้ก็คือเอาทั้งหมดเลยของ A กับของ B นะครับเอาทั้งหมดเลยหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเอาถ้ามันเหมือนกันก็เอามาแค่ตัวเดียวนะครับไม่ใช่เอามาสองตัวนะครับโอเคเราก็เริ่มเลยนะครับ หนึ่งอ่าเราก็ติ๊กเครื่องหมายก่อนนะครับหนึ่ง โอเคเอานะครับสองเอานะครับ ถ้าเกิดสี่เนี่ยใน เซต A มีเซต B มีเราก็ไม่เอาเซต B มาเราก็ขีด ขีดเครื่องหมายทำเครื่องหมายขีดทิ้งซะหก ใน A มีก็เอาใน A ใน B ก็มีก็ไม่เอานะครับเอาแค่ตัวเดียว แล้วก็สามก็เอาห้าก็เอา เจ็ดก็เอาเพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำ A union B นะครับ โอเคเราก็เสร็จแล้วเราก็สเต็ปต่อไปลอกลงมาเลยครับหนึ่ง สอง สี่ แล้วก็ เนื่องจากว่าการเขียนเนี่ยควรจะเรียงลำดับนะครับเราก็เรียงลำดับด้วยหนึ่ง สอง สี่แล้วก็มาห้านะครับ แล้วก็มาหกนะครับแล้วก็มาเจ็ดนะครับอันนี้คือคำตอบในข้อนี้นะครับ ส่วนข้อนะครับข้อถัดมาก็คือ A union C ในข้อ แปดจุดห้า นะครับในข้อ แปดจุดห้า A union C นะครับเราก็ได้นะครับเราก็เช็ค A union C นะครับคุณครูขออนุญาตเช็คเลยนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งตัวนี้ใน C ก็มีก็ไม่เอานะครับแล้วก็ขีดทิ้ง สอง เอานะครับเรากำลังทำเครื่องหมายยูเนียนอยู่ก็คือเอาทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้ามันเหมือนกันก็เอามาแค่ตัวเดียวถ้าไม่เหมือนก็เอามาด้วยนะจ๊ะอย่าลืมครับท่านผม ห้าก็เอานะครับหกก็เอานะครับเจ็ดก็เอาเก้าก็เอานะครับทั้งหมดนี้ก็คือเอาหมดเลยนะครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด และก็เก้านะครับก็เอาหมดเลยนะครับ ส่วนข้อต่อมานะครับ แปดจุดหก B union B เออขอโทษนะครับ B union B <laughs> B B union B มันก็คือ B นะครับอันนี้ B union C นะครับ B union C นะครับเราก็ เอา ที่อยู่ใน B แล้วก็อยู่ใน C เหมือนกันก็เอามาแค่ตัวเดียวนะครับสามก็เอา เดี๋ยว ติ๊กติ๊กไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเรียงลำดับจากจากน้อยไปมากนะครับสี่ก็เอานะครับห้าก็เอานะครับเราเราเช็คเพราะว่าบางตัวเหมือนกันเราก็เอามาแค่ตัวเดียวนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดหกก็เอานะครับหก หกใน C ไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอานะครับเพราะมันเป็น union เจ็ดก็เอาใน C มีเจ็ดเราก็ไม่เอาเราเอาแค่เหมือนกันแค่ตัวเดียวแล้วหนึ่งก็เอาเก้าก็เอาโอเคนะครับเราก็ทำการเรียงลำดับเลยนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับสองไม่มีสามนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็เก้านะครับโอเคสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็เก้าเราก็ดูแล้วก็ปื้ดเลยสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็เก้านะครับเขียนอย่างรวดเร็วนะครับ เราก็จบแล้วนะครับในข้อ แปดจุดหก นะครับ เราก็มาขึ้นข้อ แปดจุดเจ็ด นะครับ แปดจุดเจ็ด นะครับ A ลบ B หรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า A different B นะครับ A different B นะครับ ทีนี้มันก็คือไม่เอาตัวเป็นลบก็คือ ถ้าเกิดเจอเหมือน B เราก็ไม่เอานะครับดูได้ใน A หนึ่งมีเฉพาะใน A เอาสองมีเฉพาะใน A เอาสี่ มันมีใน B ด้วยก็ไม่เอาตัวนี้นะครับ เราเอาเฉพาะที่อยู่ใน A จริงๆจริงๆหกอยู่ใน A แล้วก็มีอยู่ใน B ก็ไม่เอานะครับคำตอบมันก็คือเฉพาะใน A เอาเฉพาะใน A ก็คือหนึ่งกับสองเท่านั้นเองนะครับ นักเรียน ทันทันนะครับ คุณครูก็จะพยายามอธิบายอย่างละเอียดยิบย่อยจ้าบแจ๊บจื้อฟื้อฟาบนะครับ ก็ A ลบ C ก็คือเอาเฉพาะ A เท่านั้นนะครับ ไม่เอา C นะครับ เราก็เริ่มปฏิบัติการนะครับ A ก็คือหนึ่งนะครับ เอา แต่ว่าใน C ใน C มันมีด้วยนะครับ เราก็ไม่เอานะครับ เราก็ฆ่าทิ้งนะครับ แล้วก็สองเอา เพราะมันมีเฉพาะใน A สี่เอาไหมเอา เพราะว่ามันมีเฉพาะใน A หกเอาไหมเอา เพราะว่ามีเฉพาะใน A นะครับ ส่วนตัวอื่นเราก็ไม่สนจุยนะครับ ไม่สนใจแล้วครับ ไปโลดนะครับ เราก็ได้สอง สี่แล้วก็หกนะครับ นี่คือเซตของ A ลบ C หรือในภาษา English Fit for Five ก็คือ A difference C ว้านะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ B ลบ C B ลบ C คืออีหยังก็นะครับ โอ้ my god what the heck นะครับ B ลบ C ก็คือเอาเฉพาะ B นะครับ ไม่เอา C นะครับ B ลบ C ก็คือสามมีอยู่ใน C ไหม ไม่มีเราก็ติ๊กถูกนะครับ ก็คือเอามานะครับ เอามาเขียนเป็นสมาชิก สี่ ก็เอามานะครับ เพราะไม่มีอยู่ใน C มีเฉพาะอยู่ใน A ห้า ไม่เอา no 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 I don't like it นะครับ เราก็ไม่เอา เพราะว่ามันดันไปมีอยู่ใน C ด้วยจะเอ๋เบบี้เราก็ไม่เอานะครับ หก ก็มีเฉพาะอยู่ใน B แล้วก็เอามานะครับ แล้วเจ็ดก็ไม่เอา เพราะว่ามันมีอยู่ใน C นะครับ อันนี้ก็อย่างอื่นก็ไม่เอาด้วยค่าทิ้งนะครับ เพื่อความชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแก่นะครับ เราก็เอาเฉพาะที่ติ๊กถูกมาลอกเลยสาม สี่ หกนะครับสาม สี่ หกโอเคฟ้าแฟบฟืบนะครับสาม สี่ หก อันนี้ก็คือ จบแล้วนะครับในข้อที่แปดนะครับ เราทำมาเก้าข้อรวดในเก้าข้อย่อยนะครับ เราก็มาต่อในข้อที่เก้านะครับ ให้นักศึกษาแลเงาภาพนะครับ ที่อยู่ในเซตดังต่อไปนี้นะครับ A intersect B นะครับ เราก็แลเงา A intersect B ก็คือตามที่เมื่อกี้เนี่ยเราเพิ่งเรียนก็เอาเฉพาะตัวที่เหมือนกันก็คือส่วนที่เกี่ยวก้อยกันนะครับ อยู่ในบริเวณที่มันเกี่ยวกันนะครับ มันก็จะอยู่ในทั้งสอง วงกลมเออมันเป็นมันอยู่ในทั้งสองสมาชิกในสมาชิกของ A ด้วย แล้วก็สมาชิกของ B ด้วย นั่นคือการ intersect นะครับ ส่วนในข้อต่อมานะครับ A สมาชิกของ A เราก็ระบายสีก่อนนะครับ เราก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ เราก็ระบายสีก่อนนะครับ A ก็คือเราก็ระบาย A เข้าไปนะครับ ระบาย A เข้าไปเลย อุ้ยห้ามห้ามเกินนะครับ ห้ามเกินนะครับ แล้วก็เราก็ระบาย B complement B complement นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า B complement ก็คือเอาเฉพาะที่ไม่อยู่ใน B นะครับ เอาเฉพาะที่ไม่อยู่ใน B ครูก็เขียนนี้ปึ๊บปึ๊บนี่ครับ ไม่อยู่ใน B นะครับ เราก็เอาเฉพาะที่ไม่อยู่ใน B เลยนะครับ ไม่อยู่ใน B โอเค เสร็จแล้วเอามา intersect กันนะครับ เราเราเขียนสมาชิกของเซต A ได้แล้ว เราเขียนสมาชิกของ B complement ได้แล้ว ก็คือเอาสิ่งที่อยู่นอก B ทั้งหมด แล้ว intersect กันก็แปลว่าส่วนที่มันตัดกันสีสองสีนี้มาเจอกัน ก็คือพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ที่ครูระบายสีฟ้าทับกันสามสีนะครับ ส่วนนี้แหละที่จะเป็นส่วนที่เป็นผลลัพธ์ส่วนสุดท้ายนะครับ สบายบือสะดือโบ <laughs> โอเคนะครับ ข้อต่อมานะครับ อันนี้คุณครูก็ A complement ก็คือไม่เอา A ไม่เอา A ไม่เอา A I don't like A นะครับ เราก็ไม่เอานะครับ ไม่ชอบก็ไม่เอานะครับ อย่างก็นะครับ บางทีครูก็พูดมั่วนะครับ A ไม่เอา A นะครับ เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือ A complement ไม่เอา A แล้วก็ไม่เอา B ไม่เอา B โอเค เราดูดิจะเป็นยังไงไม่เอา B นะครับ ไม่เอา B ก็คือเอาเฉพาะนอก B นะครับ ขออนุญาตเขียนอันนี้เส้นนี้เลยนอก B นะครับ นอก B นอก B นอก B นะครับ นอก B นอก B นอก B ก็คือรวมรวม A ด้วยรวม A ด้วยนะครับ นอก B แต่ห้ามไปไปโดน B นะครับ อันนี้คือนอก B เสร็จแล้ว เสร็จแล้วยังไงครับ เสร็จแล้วก็มายูเนียนกันก็คือรวมทั้งหมดเลย รวมทั้งหมดเลยก็คือส่วนที่ไอ้สีสองสีเนี่ยมันตัดกัน ก็คือพื้นที่นี้นะครับ พื้นที่นี้นะครับ ที่ครูระบายสุดท้ายเนี่ยนะครับ สีสองสีตัดกันนะครับ สีสองสีตัดกันนะครับ ส่วนนี้เลยนะครับ ส่วนไหนที่เป็นสีสองสีตัดกันก็คือเอาเฉพาะส่วนนั้นนะครับ อันนี้คือคำตอบเลยนะครับ แจ่มไหมล่ะครับท่าน โอเค จบ เย่ ถัดมาในข้อสิบนะครับแมลงเต่าทองนะครับเอามาแปะไว้เล่นๆให้ดูเก๋ไก๋นะครับ อันนี้ก็นักศึกษากศนนะครับอันนี้เป็นโจทย์เรื่องเซตนะครับนักศึกษากศนเนี่ยเก้าสิบสองคนนะครับได้รับรางวัลเรียนดีสิบหกโอ้โหเด็กเนิร์ดนะครับแล้วก็รางวัลมารยืดดีเอ้ยไม่ใช่มารยาทดีนะครับสิบสองคนนะครับแล้วก็จำนวนที่ ได้ ทั้งสองรางวัลเนี่ยโอ้โหไอ้นี่สุดสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับก็มีทั้งหมดเจ็ดท่านเจ็ด เจ็ดเซียนนะครับเจ็ดเซียน <laughs> นะครับเจ็ดท่านที่ได้ทั้งดีแล้วก็มารยาทดีนะครับ ทีนี้เขาก็ให้หา นะครับจำนวนนักศึกษาที่ได้รับรางวัลเรียนดีเพียงอย่างเดียว เอ๊ะมันยังไงกันนะครับเราการที่เขาให้หานักเรียนเรียนดีเพียงเดียว ใน step แรกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่านโจทย์ตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาโจทย์ต่อมาก็คือนักศึกษาทั้งหมดเนี่ยมีได้รับรางวัล นะครับจำนวนนักศึกษาทั้งหมดที่ได้รับรางวัลแล้วก็จำนวนนักศึกษาที่ไม่ได้รับรางวัลโอเคนะครับคุณครูก็จะตอบคำถามสามคำถามนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องเอาเลขเจ็ดมาเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับก็คือ มีทั้งเรียนดีแล้วก็มารยาทดีมีเจ็ดคนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นเรียนดีนะครับในส่วนที่เป็นเรียนดี ส่วนที่เป็นเรียนดีเนี่ยมันก็จะต้องเอาสิบหก แล้วก็ลบเจ็ดคำตอบก็คือเก้านะครับเก้าคน แล้วก็ในส่วนที่เป็นมารยาทดีอย่างเดียวนะครับก็ต้องเอาสิบสองลบเจ็ดนะครับ ก็เหลือพื้นที่บริเวณที่มารยาทดีอย่างเดียวเนี่ยเหลือเท่ากับห้านะครับนักเรียน เหลือเท่ากับห้าทีนี้ ถ้าเราเอา ถ้าถ้าเราเอาเนี่ยนะครับ เอา เก้า มารวมกับเจ็ดมารวมกับห้านะครับมันก็จะเป็นนักเรียนกี่คนครับ เก้าบวกเจ็ดบวกห้านะครับก็จะเป็นนักเรียนยี่สิบเอ็ดคนนะครับ ยี่สิบเอ็ดคนทีนี้นักเรียนทั้งหมดมีเก้าสิบสองคนนะครับ เก้าสิบสองในวงกลมพื้นที่วงกลมเนี่ยมี ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ มันก็จะมีนักเรียนที่ มารยาทก็ไม่ดี <laughs> เรียนก็ไม่เก่งอะไรอย่างนี้พวกนี้ครับประมาณนี้ที่อยู่นอกไอ้วงกลมพวกนี้ครับพวกเด็ก เด็ก เด็กอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับประมาณนั้นนะครับเก้าสิบก็เราก็เอาเก้าสิบสอง ลบกับยี่สิบเอ็ดก็คือ ไม่ ไม่อยู่ในอันนี้อันนี้คือพวกที่ไม่อยู่ใน เอาง่ายๆไม่อยู่ในวงกลมแล้วกันนะครับ ในวงกลมทั้งเรียนดีทั้งมารยาทดีนะครับ ไม่อยู่ในวงกลมนะครับทั้งสองวงนี้ก็เอาเก้าสิบสองลบยี่สิบเอ็ดเพราะยี่สิบเอ็ดมันอยู่ในวงกลมมันก็ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด นี่ก็คือนักเรียนที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับ คุณครูขออนุญาตใช้ใช้หมึกสีนี้ตอบนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด ตีกรอบ นะครับ มาจากมาจากวิธีคิดเหล่านี้นะครับ แล้วก็นักเรียนทั้งหมดที่ได้รับรางวัลก็มีเมื่อกี้เราบวกกันไปก็มี ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ ยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับ ที่ได้รับรางวัล แล้วนักเรียนที่ เรียนดีอย่างเดียวก็ เก้า ท่านนะครับ ตามที่เราได้ แจกแจงได้อธิบายไปแล้ว เมื่อตะกี้เนี่ยนะครับ ก็นักเรียนครับก็มีแค่นี้นะครับ หากมีคำถามใดๆ ก็ถามกันมาได้นะครับ พบกันใหม่ใน วิดีโอครั้งต่อๆไปนะครับ แล้วก็วิดีโอเก่าๆเรื่องเซตก็มีสิบกว่าตอนแล้วนะครับเพียบนะครับ ก็สวัสดีนะครับนักเรียนขอให้มีความสุขในการเรียนหนังสือกันทุกคนนะครับ สวัสดีครั้งสุดท้ายครับ สวัสดีครับ
And now it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.